สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่หกสิบสองขอเลี้ยงฉลอง ไม่เพียงแต่ผู้นำหมู่บ้านเกาเทียนกับลูกชายมา ลุงหงจินก็พาคนในครอบครัวมาทั้งบ้าน มั่นชิงก็เอาของมาตอบแทนเมื่อสักครู่ลูกชายของนางได้ทั้งขนมและของเล่นกลับไป ดูจากที่เห็นกล่องขนมน่าจะมีราคาไม่น้อยเลย ที่ผ่านมากลุ่มสตรีได้มีรายได้มากขึ้นจากการขายข้าวโพดคั่ว จากนั้นก็มีจากการทำถุงมือกับกระเป๋ารูปแบบต่างๆที่เจ้าอิงวามอบแบบให้หลังจากทำชุดให้ก่อนไปเมืองหลวงมาขาย เรียกได้ว่าขอเพียงใครขยันรายได้ไม่น้อยแน่นอนแต่ละบ้านมีรายได้ต่อเดือนเท่ากับทำทั้งปีในอดีต หมดช่วงหิมะนางเองก็จะสร้างบ้านอีกแล้ว ได้ยินว่ามีหลายบ้านที่ตั้งใจจะสร้างบ้านใหม่ แล้วจะไม่ให้มาขอบคุณเจ้าอิงวาได้อย่างไรพอกลับมาถึงห้องนอนของตัวเองความรู้สึกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านของตัวเองเป็นเช่นนี้นี่เอง เจ้าอิงวาอาบน้ำอุ่นเพื่อความสบายตัว ระหว่างทางมาไม่ค่อยสะดวกหลายอย่าง ดังนั้นกลับมาถึงบ้านนางจึงแช่น้ำ ฟอกสบู่สระผมอย่างสบายใจ ในขณะที่กำลังแต่งตัวอยู่เสียงเสี่ยวซีก็ดังขึ้นหน้าห้องนอนไอหญิงเจ้าคะมีคนมาหาเจ้าค่ะเป็นผู้นำหมู่บ้านเจ้าค่ะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเจ้าอิงวาจึงรีบแต่งตัวรวบผมที่ยังเปียกชื้นอยู่ขมวดขึ้นแล้วใช้ปิ่นที่ใกล้ที่สุดปักลงไปง่ายๆนางไม่มีเวลาเช็ดผมให้แห้งหากให้คนอื่นรอนานคงไม่ดีนัก พอเปิดประตูเข้ามาก็เห็นเสี่ยวซีนั่งรออยู่หน้าห้อง ไปเอาน้ำชากับขนมมารับรองทุกคนก่อนนะ แล้วเสี่ยวหลินอยู่ไหนตอนนี้ คุณชายเล่นอยู่ลานหน้าบ้านกับเสี่ยวห้าวและเออ คุณชายหมิงเจ้าค่ะเสี่ยวซีรู้ถึงฐานะของฝ่าบาทแล้ว นางเองไม่แน่ใจว่าเรียกเช่นนี้ได้หรือไม่ ไปตามมาอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวเย็นกว่านี้จะไม่สบายเอา เจ้าค่ะ เจ้าอิงวากำลังเดินตามเสี่ยวซีลงไปข้างล่าง ไปเฟยหลงก็เปิดประตูออกมาพอเห็นหญิงสาวตรงหน้าก็ชะงักดวงตาคมกวาดสายตามองภาพตรงหน้าราวกับจะประทับเอาไว้ในใจ ปรับสีหน้าให้ดูสีหน้ายังคงเรียบเฉยให้มากที่สุด ทั้งที่ตอนนี้ใบหูเขาร้อนไปหมดแล้ว กำลังจะลงไปข้างล่างหรือเจ้าคะ เจ้าอิงวาเห็นไปเฟยหลงใบหน้ากระจ่างใสดูสดชื่นขึ้น มองเห็นว่าเปลี่ยนชุดใหม่แล้วเมื่อสักครู่เขาคงขึ้นมาอาบน้ำเหมือนกันกับนางกระมัง อืมมีคนมาหาหรือ เป็นผู้นำหมู่บ้านน่าจะมาถามข่าวเรื่องการแข่งขันนะเจ้าค่ะ ไม่น่าจะมีอะไร ถ้าลงไปได้หรือไม่ ไปเฟยหลงเอยถามาด้วยท่าทางไม่แน่ใจนัก แต่ในใจก็ที่จะคาดหวังไม่ได้ เรียวขมวดขึ้นกัดริมฝีปากมองไปยังข้างล่างอย่างชั่งใจ หากชาวบ้านเจอบุรุษคนอื่นอยู่ในบ้านของตัวเองไม่รู้ว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร ส่วนตัวนางไม่ได้กังวลมากแต่ไม่อยากให้คนมานินทาว่าร้ายให้ลูกชายของนางได้ยิน ไม่เป็นไรเจ้าค่ะข้าจะบอกว่าท่านได้รับคำสั่งจากฝ่าบาทให้มารอรับภาพวาดของข้าและดูความเป็นอยู่ในหมู่บ้านหวงหลินด้วยอีกทั้งไม่ได้มาเพียงลำพังคนเดียวคนคงไม่คิดมากหรอกเจ้าค่ะ ไปเฟยหลงพยักหน้ารับแล้วก็เดินตามเจ้าอิงวาลงมาชั้นล่างเงียบๆพอทุกคนเห็นบุรุษที่ลงมาพร้อมเจ้าอิงวาก็ชะงักบุรุษรูปงามผู้นี้คือใครเจ้าอิงวาจึงแนะนำตำแหน่งฐานะของเขาอย่างไม่ปิดบังเมื่อได้ยินว่าเสนาบดีมาเพื่อดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านในหมู่บ้านเกาเทียนตื่นเต้นกังวลจนทำตัวไม่ถูกคนของทางการที่มีตำแหน่งใหญ่โตที่สุดที่เขาเคยได้พบคือท่านเจ้าเมืองฉูนี่คือเสนาบดีใหญ่กว่าตั้งหลายเท่าจะไม่ให้เขากังวลคงเป็นไปไม่ได้ ท่านลุงเกาทุกคนเชิญนั่งก่อนเจ้าค่ะนี่ของเอามาให้ข้าหรือเจ้าคะไม่เห็นต้องเอาอะไรมาเลยนะเจ้าค่ะข้าเกรงใจ เจ้าอิงวามองของที่บ้านหงกับม่านชิงเอามาฝากด้วยความเกรงใจและซาบซึ้งชาวบ้านที่นี่ต่างมีน้ำใจกับนางจริงๆไม่เป็นอะไรไม่ได้มากมายอะไรต้าเป๋าเอาทั้งขนมกับของเล่นไปราคาแพงกว่าข้าวโพดคั่วของข้าด้วยซ้ำ ม่านชิงผลักข้าวโพดคั่วทั้งรสชาติหวานและเค็มเอาให้เจ้าอิงวายามนี้ข้าวโพดคั่วเปลี่ยนเป็นใส่ถุงผ้าหูรูดปักลายน่ารักจากเจ้าอิงวาวาดให้ด้านบนเป็นชื่อหมู่บ้านไม่แปลกใจเลยที่คนจะซื้อเอาไปเป็นของฝากเพราะมันดูมีราคามากขึ้นนี่เอง ใส่แบบนี้ดูน่ารักมากนะเจ้าคะ หงเหมยช่วยแนะนำให้ทำมาขายตอนนี้ไม่เพียงขายข้าวโพดคั่วได้เรายังทำกระเป๋าผ้าใส่ของตั้งแต่ชิ้นเล็กสะพายน่ารักไปถึงกระเป๋าใบใหญ่สะพายหลังไหนจะถุงมือปลอกหมอนปลอกผ้านวมพวกเราขายดีจนพ่อค้าที่อื่นมาติดต่อกลุ่มสตรีเราเพื่อรับเอากระเป๋ารูปแบบที่เจ้ามอบให้นำไปขายในเมืองอื่นแล้วผู้นำเกาช่วยพาพวกเราไปอำเภอเพื่อลงทะเบียนลวดลายทั้งหมดดังนั้นภาพวาดแบบร่างของเจ้าจะถูกลงทะเบียนเป็นของหมู่บ้านของเราดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาเลียนแบบตอนนี้ไม่ได้ทำนารายได้ของคนในหมู่บ้านก็มีอันนี้มาช่วยหน้าหนาวปีนี้เราไม่ต้องอยู่อย่างลำบากเพราะเจ้ามาช่วยเราแท้ๆอิงอิง มั่นชิงพูดยาวเหยียดก่อนหน้านั้นครอบครัวของนางไม่ใช่ว่าจะสบายอย่างทุกวันนี้หากไม่ใช่เจ้าอิงวาให้คำแนะนำและวาดภาพกระเป๋าในแบบต่างๆสอนให้เห็นว่าควรจะทำสินค้าอย่างไรให้น่าสนใจโดยไม่คิดว่าจะเก็บเอาไว้กับตัวยอมสอนให้กับชาวบ้านทั้งที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทุกครอบครัวมีเงินมากขึ้นคนในหมู่บ้านก็รู้จักแบ่งปันและให้โอกาสคนอื่นเหมือนกันจนตอนนี้นางรู้สึกว่าบรรยากาศในหมู่บ้านจึงปรองดองยิ่งกว่าที่ผ่านมาเดินไปที่ไหนมีแต่รอยยิ้มทักทายกันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต่างก็หมองเศร้าทุกทนแตกต่างกันไป ข้าเพียงแนะนำแต่พวกท่านเป็นคนลงมือจะมายกผลประโยชน์ให้ข้าหมดเลยหรือ ของพวกนี้หากไม่มีฝีมือต่อให้ข้าวาดแบบให้แค่ไหนก็คงขายไม่ได้ พวกท่านมีความสามารถน่าชื่นชมทุกคนเจ้าค่ะ เจ้าอิงวาไม่กล้าจะรับคำชมนางสอนชาวบ้านเพราะนางอยากได้ใช้เอง แต่ไม่มีฝีมือแต่กลับทำให้ชาวบ้านชื่นชมเช่นนี้ก็ที่จะละอายแก่ใจไม่ได้ เจ้าอิงวามองครอบครัวหงที่เอาแต่นั่งนิ่งไม่กล้าขยับตัวเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้ผ่อนคลายขึ้น นางมองไปที่ไปเฟยหลงเขาก็มองกลับมายิ้มให้นางเห็นเขานั่งเงียบๆพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยนก็ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหน เหตุใดทุกคนถึงเอาแต่มองหน้าเขาแล้วทำท่าเกรงราวกับหุ่นยนต์เช่นนี้ ท่านาอาหลงนี่คืออะไรเจ้าคะ เจ้าอิงวาชี้ไปยังตะกร้าที่มีผ้าปิดเอาไว้กับหม้อแกงใบใหญ่ หลงซื่อยิ้มเกรงไม่เป็นธรรมชาติมองคนของทางการที่นั่งอยู่ตรงหน้าอย่างไม่สบายใจนัก ถึงแม้ว่าเขาจะรูปงามแต่บรรยากาศรอบตัวของเขามันทำให้คนไม่กล้าเข้าหา คนจากเมืองหลวงเป็นเช่นนี้เหมือนกันหมดหรือเปล่านะ เดิมที่นางอยากถามเจ้าอิงวาหลายอย่าง แต่เห็นว่ามีคนอื่นอยู่นางจึงได้แต่พูดคุยไม่กี่คำเท่านั้น นี่เป็นน้ำนมถั่วเหลืองกับซาลาเปาให้เสี่ยวหลินไปตั้งหลายเดือนเขาคงคิดถึงมัน อาเลยทำมาให้โดยเฉพาะ ขอบคุณเจ้าค่ะเสี่ยวหลินเองก็บ่นถึงทุกวันคราวนี้คงดีใจมากที่ได้กินสมใจ พรุ่งนี้ข้าขอสั่งน้ำนมถั่วเหลืองหม้อใหญ่กับซาลาเปาทุกแบบอย่างละสามสิบอันนะเจ้าคะ ส่งทุกวันจนกว่าข้าจะแจ้งหยุดนะเจ้าคะ เพราะตอนนี้มีคนมาเยอะมากได้กินซาลาเปากับน้ำนมถั่วเหลืองยามเช้าจะได้อิ่มท้อง เจ้าอิงวายิ้มรับถึงแม้ว่าตอนที่อยู่เมืองหลวงได้กินทุกวัน แต่ระหว่างทางไม่ได้กินเลยก็ที่จะคิดถึงไม่ได้เหมือนกัน ได้พรุ่งนี้จะให้อาฉีเอามาส่งแต่เช้า หลงซื่อยิ้มกว้างหน้าหนาวนี้คนไม่ค่อยออกจากบ้านรายได้ในการขายลดลงเกือบครึ่งหากเจ้าอิงวาสั่งเช่นนี้จนกระทั่งหิมะเริ่มละลายรายได้คงเทียบเท่ากับตอนที่เอาไปขายในเมืองแน่นอน เสี่ยวซีไปอุ่นนมถั่วเหลืองกับซาลาเปาเอาไว้ให้เสี่ยวหลิน คุณชายหมิงกับเสี่ยวห้าวนะหากเขาอาบน้ำเสร็จก็ค่อยให้เขาดื่ม เสี่ยวซีรับไปจากนั้นทุกคนก็พากันถามถึงการแข่งขัน พอเจ้าอิงฮอว่ากว่าได้รับชัยชนะกลับมาเกาเทียนตบเข่าเสียงดังด้วยความดีใจ ใบหน้าเขาแดงยิ้มกว้างราวกับเป็นตัวเองที่ได้รับชัยชนะมาอย่างไรอย่างนั้น ฉลองเรื่องดีเช่นนี้ต้องฉลองหงจินข้าจะซื้อหมูบ้านเจ้าเพื่อเลี้ยงฉลองให้กับเจ้าซื่อ นางทำชื่อเสียงให้หมู่บ้านเราแท้ๆเลย ได้อย่างไรเจ้าคะเช่นนั้นข้าจะจ่ายค่าหมูเองจะรบกวนท่านลุงเกามาจ่ายได้อย่างไร ไม่เป็นไรอิงอิงลุงจะเอาหมูมาให้ไม่ต้องมีใครจ่ายเงิน หงจินตอบกลับมาทันที บ้านเขาได้รับผลประโยชน์จากนางไม่น้อย หมูแค่ตัวเดียวนับเป็นอะไรได้ ข้าก็จะเอาไก่ในบ้านมาเพิ่มให้สามตัว ซูฮานเอ่ยขึ้นมาเพื่อแสดงเจตนาของตัวเอง บ้านเขาได้เงินจากเจ้าอิงวามาหลายทาง เห็นว่าจะเลี้ยงทั้งหมู่บ้านหมูตัวเดียวคงไม่พอเท่าไหร่ เสียดายเขามีไก่แค่สามตัวเท่านั้นไม่อย่างนั้นคงเอามาให้มากกว่านี้ เช่นนั้นข้าขอบคุณเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าจะทำอาหารอย่างอื่นมาเสริมแล้วกันนะเจ้าคะ เจ้าอิงวาเกรงใจแต่ก็ไม่อยากปฏิเสธในเมื่อเป็นความตั้งใจของพวกเขา เช่นนั้นพวกเรากลับก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเตรียมสถานที่เอาเป็นลานด้านหน้าแล้วกันนะก่อไฟทำอาหารตรงใกล้ลำธารจะได้สะดวก ถึงแม้ว่าลำธารจะกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว แต่เจาะลงไปก็ยังสามารถเอาน้ำมาล้างทำความสะอาดภาชนะได้อยู่ หากก่อไฟแถวนั้นน้ำแข็งคงละลายได้ประโยชน์จากมันพอดี ทุกคนกลับกันหมดแล้วเจ้าอิงวาก็ขอให้ไปเฟยหลงช่วยนาง ข้าอยากให้คนไปในเมืองซื้อเนื้อกับหม้อมาเพิ่ม ในเมื่อจัดงานเลี้ยงตอนอากาศหนาวเย็นนางคิดถึงหม้อไฟเป็นอันดับแรก เดี๋ยวต้องสอนให้เผยชุยทำน้ำจิ้มเอาไว้เยอะๆจะได้เพียงพอกับจำนวนคนอีกทั้งจะพลาดน้ำเย็นชื่นใจไม่ได้ ทำน้ำกระเจี๊ยบใส่น้ำแข็งเย็นๆกินคู่กับหม้อไฟน่าจะเข้ากันดีกว่า ได้เจ้าอยากได้อะไรก็จดมา ไป๋เฟยหลงไม่ขัดได้ยินคำชมของชาวบ้านที่เอ่ยถึงนางเขาก็มีความสุขไปด้วย เจ้าอิงวาจดรายการที่ต้องซื้อลงในกระดาษ พริกมีอยู่แล้วในกระถางผักผักสดก็ยังพอใช้ได้สำหรับคนยี่สิบคนเท่านั้น เพราะหน้าหนาวเช่นนี้ที่อื่นคงไม่มีผักสดกินเหมือนของนาง เห็นทีต้องขยายพื้นที่เพิ่มทำสวนผักแนวตั้งมากขึ้นปีหน้าจะได้ไม่ขาดแคลนผักเอาไว้ทำกิน นอกจากเนื้อเอามาเพิ่มมากหน่อย หม้อไฟสิ่งสำคัญคือเนื้อบ้านเรามีเครื่องปรุงกับหม้อขนาดกลางหลายใบแล้ว แต่ก็ซื้อมาเพิ่มอีกหกใบก็น่าจะพอ ให้คนของท่านไปร้านขายยาหาซื้อกระเจี๊ยบแดงมาให้ข้าสักสี่ห้าจินกับน้ำตาลสิบจินแอร์และแก้วดินเผาหลายใบสำหรับคนของเราให้พอ ของชาวบ้านให้พวกเขาเตรียมของพวกเขามาเองคงไม่ได้ใช้ของในบ้านเรา เอาตะเกียบกับถ้วยมาเพิ่มแล้วกันเจ้าค่ะ เจ้าอิงวาพูดอย่างรวดเร็วในขณะนั้นนางไม่ได้สังเกตเห็นใบหน้าของไปเฟยหลงยิ้มกว้างจนหุบไม่ได้ ในหัวได้ยินแต่คำว่า บ้านเรา กับ คนของเรา ก็มีความสุขแล้วจนแทบไม่เชื่อตัวเองที่ใจเต้นกับคำพูดไม่กี่คำของเจ้าอิงวา หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเห็นคนยิ้มหวานอยู่ตรงหน้าก็ทำหน้างง แค่กินหม้อไฟแค่นี้ต้องมีความสุขขนาดนี้เลยหรือ ใครจะคิดว่าใต้เท้าไปจะดีใจกับเรื่องแค่นี้ได้ ท่านแม่เสี่ยวหลินสอนเพื่อนเล่นของเล่น แต่เออไร้ยานางไม่มีของเล่นนางร้องไห้น่าสงสาร เสี่ยวหลินไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขอรับ หวังอี้หลินวิ่งเข้ามากอดเจ้าอิงวา ตอนนี้เขาอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้ว นี่คงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กระมัง นางอายุเท่าไหร่ นางเด็กกว่าเสี่ยวหลินขอรับ ไม่เป็นไรเย็นนี้นางคงมางานเลี้ยงบ้านเรา เดี๋ยวแม่ให้ย่าซวงช่วยเย็บตุ๊กตาผ้าให้นางสักตัว นางจะได้ไม่ร้องไห้ ขอบคุณขอรับท่านแม่ หวังอี้หลินยิ้มกว้างด้วยความดีใจ เขารู้สึกผิดที่ซื้อของเล่นที่เขาชอบมาทั้งนั้นมาให้เพื่อนในหมู่บ้าน แต่มันกลับมีแต่สำหรับเด็กผู้ชายเล่น เห็นเด็กคนนั้นร้องไห้เขาก็รู้สึกสงสาร พออามาขอให้มารดาช่วยก็ได้ผลมารดาของเขาช่างเก่งนัก ที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาได้ แม่มีน้ำนมถั่วเหลืองมาให้เจ้าไปกินกับพี่เสี่ยวห้าว ท่านอเล็กของเจ้าก่อนนะแม่จะไปเตรียมอาหาร เจ้าอิงวาพูดมาซะสวยหรูแท้จริงนางแค่ไปบอกให้เผยชุยทำน้ำจิ้มหม้อไฟให้นาง นางรู้ว่าต้องใส่อะไรแล้วรสชาติประมาณไหนโชคดีที่เผยชุยมีพรสวรรค์ในการทำอาหาร ดังนั้นหากเจ้าอิงวาบอกนิดหน่อยนางก็สามารถทำออกมาได้ และทำได้ดีด้วย ขอรับท่านอาเล็กไปกินนมกันจะได้ตัวสูงสูง หวังอี้หลินเห็นหมิงหอย่งเสียนอเดินลงมาจากชั้นบนพอดี เขาจึงเข้าไปลากจูงอาตัวน้อยไปกินของอร่อย หมิงหอย่งเสียนอยืดอกให้พี่ชายมองดูชุดที่เขาสวมเองอย่างถูกต้องด้วยความภูมิใจ ตอนนี้เขาสามารถอาบน้ำแต่งตัวได้เองจนคล่องแคล่ว ไม่เหมือนครั้งแรกที่ทำเองมันเงื้องงงุ่มง่ามไปหมดหากไม่มีเสี่ยวหลินมาช่วยเขาก็คงจะทำไม่ได้ ตอนที่เห็นสายตาดูแคลนจากเด็กอ้วนเขาอดที่จะหงุดหงิดและอับอายไม่ได้ ยิ่งได้ยินคำว่าท่านแม่บอกเสี่ยวหลินว่า มีแต่เด็กเล็กเท่านั้นที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คนที่โตแล้วจะสามารถทำอะไรได้เองหมด แต่เขาโตจนป่านนี้แล้วทำไมทำไม่ได้ เขาแทบจะมุดพื้นดินตรงนั้นตั้งใจว่าถึงกลับไปเขาก็จะไม่ให้ใครมาช่วยอาบน้ำแต่งตัวให้เด็ดขาด หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ